สวัสดีจ้า พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี และแฟนคลับด้วยจ้ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะกด subscribe กดกระดิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาลูกเข้าบ้านกัน เข้ามาแล้ว นี่จ้ะ เข้ามาเร็วๆเปิ้ล ไม่ยอมเข้าบ้านเอา เอามาให้มินายแล้ว ดูดูเขาเห็นพ่อเขาเล่นของ พี่น้องเอ้ย เอา นนข้างในก็เล่นนน นนนะแม่กำไรนนนะ ระวังลูกข่อยสันหลังหักเด้อเถ่าเอ้ย กระโดดหลายๆคอเคิร์กก็ กระดูกคอ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เต็มรับทราบเลยจ้ะ เพิ่นเห็นพ่อเพิ่นถือของเล่น พี่น้องเอ้ยมึงรู้น่ะ เอ๊ะ เออตายละ ได้ให้เขางับได้ได้เดี๋ยวคนมันสิหลุดเบิด บ่มีแนวเล่น จุ่มข้างนอกอยากเล่นพุ่นล่ะ เออมักเบิดแหละเพราะว่าเป็นขนไง ขนนกไง แมวกับนกมันถือกันอยู่ไสอ่ะ เนี่ย ดูดิน่ะดูดิน่ะ เอา เอ้ย อืม เอ้ย ตึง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  ตึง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  อ่า <laughs> ลายแดงตัวอ้วนกระโดดไม่ขึ้นหรอกหลกหนูกระโดดไม่ขึ้นหรอกนะ เออโห โอ้โห อาจารย์ อืม อือหือ อือหือ อืม พี่น้องเอ้ย เอาผ่านี่ไปยัง
เอาไปใส่ก็คืนนะ
แม่ส่งมาให้ลูกใส่ว่าได้ให้พ่อมันใส่
ตาลีด ลูกชายก่อน ลูกชายสามสี่สหายเลย
ลูกข่อยถืองับคอติเบิ่งดูเถาเบิ่งคอสลิดดู
เออเอาเอาน้องยาใส่ลูก
เป็นยัง
ใส่มันถึงปี
นี่ไงเบิ่งคอดูเบิ่งคอลูกดู
พอเบิ่งแล้ว
ห้อยงับเป็นวะ
เออมันนอน แห้งแล้วล่ะ
เออ
มันปวดคอนะ
สลิดไม่เอาหรอก
มักใส่ฝนตก
เออมัก แม่แล้วก็หาแนวเหรียญนี่ลีแล้วมาให้ก็ได้
บ๊ายบาย
ขอบคุณแม่สุเลยจ้ะเด็กๆได้เล่นเออ โอ้ สมจุกนี่กระโดดสูงอีหลีได้สมจุกอ่ะ
โอ้ยผมมีไผ่ทองมันมา
เออ อืม ขอบคุณหลายๆนะจ้าเด็กๆกินข้าวอิ่มมันหมดแล้ว ดูเด็กดูดู ดูนางเอกเอ็นนั่นน่ะนะ ดูดูใบเงิน เบิ่งแม่ใบเงินนะพี่น้อง อ้วนลายจนหลังแอน อ้วนจนหลังแอน จ้ะ อืม ชอบเหรอลูกชอบเหรอฮะ ของเล่นอย่างอื่นหนูเล่นเป็นไหมเนี่ยหืมหืม ฮะ อือหืออือหือ อ๋อเบิ่ง ดูแม่ใบเงินหน่อยหน่อยหน่อย เต้นเต้นได้ไหมนะนะ หืม หืม อืม ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อของเล่นแม่สุ ขอบคุณแม่พ่อพ่อแม่แม่ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งจ้ะ งานทะเลาะทะเลอยู่นี่ เออสวยเก่งก็สวยเนี่ย งานทะเลอยู่ไหนจ้ะพี่น้อง ชอบเล่นของเล่นมากชอบ อืม ชอบ ชอบจริงๆเลยเนี่ย ชอบจริงๆเนี่ยชอบจริงๆอ่ะชอบจริงๆเนี่ย อ่ะชอบจริงๆเนี่ย อ่ะชอบจริงๆอ่ะชอบจริงๆมากหลายพี่น้องเอ้ย เนี่ย มักคักมักแน่ จึง <laughs> อะจึง <laughs> อะจึง มักหลายอะจึง อะจึงอะจึงอะจึง มักคัก อะมักแน่อุ้ย อืม อืม นี่ จังใดก็ขอบคุณแม่สู่ได้จ้ะเด้อของมาให้เด็กน้อยเล่นมากหลายเด็กน้อยมากหลาย โอ้ สมจุกเนี่ยกระโดดสูงแท้ๆได้สมจุกอ่ะ <laughs> มาแอบอยู่นี่ เจ้า อืม อืม พากันชอบมากจริงของเล่นน่ะกินข้าวเสร็จแล้วก็เล่นเล่นเล่น เล่นดีจริงๆอืมอืม เล่นดีจริงๆเล่นดีจริงๆเนี่ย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  ฮะ วันนี้ก็จะขอปิดคลิปด้วยจ้ะพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆเลยสำหรับ อืม ของเล่นแม่สูด้วยจ้ะเด้อขอบพระคุณหลายๆจ้า